ถาม การส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติธรรมได้โดยง่าย มีอานิสงส์มากจริงหรือคะ คือมีอานิสงส์ไม่เป็นขี้ข้าใคร มีอธิปไตยเป็นของตนเอง เป็นผู้มีบริวารใหญ่บริวารมากบริวารกว้างขวาง เป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีลาภใหญ่ เป็นผู้บรรลุธรรมได้โดยง่าย เป็นมเหสักหลักใหญ่ คือเป็นผู้นำ เป็นผู้ปกครองในที่ทั้งปวง ไม่เป็นขี้ข้าใคร อานิสงส์พวกนี้เกิดจากการเพียงแค่ว่าส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรม ให้ปฏิบัติธรรมได้โดยง่าย จริงหรือคะ ตอบ จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่มีในพระไตรปิฎก ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ในชาติที่เป็นกษัตริย์ กับในชาติที่เป็นเศรษฐีใหญ่เนี่ย ท่านจะทำอยู่ประเพณีหนึ่งก็คือส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติธรรมได้โดยง่าย คือท่านจะช่วยทั้งสมณะนะครับ ผู้ทรงศีลที่อยู่ในวัดโดยการทำทั้งทางตรงทางอ้อม เช่นสร้างวัด โบสถ์ วิหาร กุฏิศาลา หรือว่าห้องน้ำ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับอำนวยความสะดวกทุกอย่างบ่อน้ำนะครับ เป็นต้นเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าท่านทำแบบนั้น โดยทางอ้อมก็จะมีบางชาติที่ไม่ได้ เป็นผู้ ที่อยู่ในศาสนาพุทธ คือยังไม่มีศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าเป็นปริพาชกดาบส ฤาษีหรือนับถือศาสนาอื่น ท่านก็จะดูแลคนที่ปฏิบัติรักษาศีลหรือว่าเข้าวัดอย่างใดอย่างหนึ่งในศาสนานั้นนะครับ ท่านจะตั้งโรงทาน ท่านจะดูแลอุปถากอย่างดี นั่นเป็นวิธีการที่ท่านทำ นอกจากนั้นถ้าเราศึกษาประวัตินางวิสาขา พระมหากัจจายนะนะครับ พระศรีวลีและอีกหลายๆคน เราจะเห็นว่าอดีตชาติของคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ ของพระเหล่านี้เนี่ยนะครับ ของเศรษฐีเหล่านี้ในชาติที่เป็นพระในชาติที่มาอยู่ร่วมกับพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาได้ทำไว้เยอะมากในเรื่องของการส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติธรรมได้สมควรแก่ธรรม นะ คือบุญต่างๆเนี่ยส่งเขานะครับ คือไม่ได้ลงนรกอยู่ในเทวโลกนะครับ รื่นเริงในเทวโลก แล้วก็วนอยู่ในวัฏจักรอย่างสุขสบายจนกระทั่งมาในชาติสุดท้ายก็มาเจอพระพุทธเจ้า แล้วก็หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์กันได้ง่ายๆ เพียงแค่การฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์เท่านั้น นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้นี่เป็นประเพณีเลยถ้าเราสังเกตนะ นักการเมืองใหญ่ๆเนี่ย เราไปตามดูเลยนะครับ เวลาที่เขาดวงตก เวลาที่เขาโดนคอสอช.ไม่ให้มีอำนาจห้าปี หรือว่าโดนกฎหมายนะครับ เว้นวรรคห้าปี หรือว่าเขาโดนคดีทางการเมืองอะไรไปปั๊บเนี่ย เราสังเกตดูนะครับ เขาจะไปทำอยู่อย่างหนึ่ง คือสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะ แต่เขาไม่ได้ไปเป็นแค่ บริวารกฐินนะ คือไปร่วมห้าบาทสิบบาทเนี่ย เขาไปเป็นเจ้าภาพ คือเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นได้ ชัดๆเลยก็คือคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยช่วงที่ท่านเว้นวรรคทางการเมืองเนี่ยไปอินเดียครับไปสร้างวัดที่อินเดียไปสร้างพระพุทธเจ้าน้อย ไปทำแบบเป็นเจ้าภาพหลักเลยไปอยู่ที่นั่นทำจนมันเสร็จเนี่ย แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนนะครับผมเห็นเลยว่าเป็นเหมือนเป็นประเพณีกันเลยสั่งกันว่าถ้าในช่วงที่นักการเมืองหรือผู้นำผู้ปกครองดวงตกเนี่ยให้มา ทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อการสนับสนุนผู้ประพฤติธรรม ไม่ใช่ว่าให้มาสร้างวัดใหญ่โบสถ์ใหญ่วิหารใหญ่นะถ้าไม่มีคนอยู่ในนั้นไม่มีใครประประพฤติอันสมควรแก่ธรรม มันไม่เป็นประโยชน์นะครับ มันไม่ได้กุศลนะแต่โบสถ์ใหญ่วัดใหญ่วิหารใหญ่นั้นจะต้องมีคนที่ไปอยู่และประพฤติสมควรแก่ธรรม มันถึงจะได้เข้ากับกติกาว่า ส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรม ตรงนี้ฟังดีๆนะครับฉะนั้นพอเราถอด เรียบเรียงจากเหตุปัจจัยต่างๆของในยุคปัจจุบันแล้วก็ในยุคในครั้งพุทธกาลแล้วก็ก่อนหน้าครั้งพุทธกาลที่พูดในชาดกต่างๆเนี่ย มันมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่นะครับมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ก็เชื่อไม่เชื่อก็ลองพิจารณาเอานะ ลองพิจารณาเอาครับ